Bangkok Review วันนี้ครับพาคุณผู้ชมมาชมบ้านในโซนราชพฤกษ์ฮะซึ่งทำเลนี้เนี่ยเชื่อมต่อถนนสายหลักไปได้อีกเยอะแยะมากมาย และบ้านที่เราพามาชมวันนี้ครับเป็นบ้านในโครงการรติรมย์ฟิฟท์ราชพฤกษ์ปิ่นเกล้าต้องบอกว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านหลังมุมซึ่งอย่างที่ทุกท่านทราบกันดีครับบ้านหลังมุมเนี่ยเป็นอะไรที่ต้องการสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหาบ้านมากๆแม้แต่ในโครงการที่เปิดใหม่เองเนี่ยบ้านหลังมุมก็จะหมดไปก่อนเวลาจองบ้านหลังนี้มีมาเสิร์ฟให้คุณผู้ชมถึงหน้าจอครับส่วนฟังก์ชันตัวบ้านแล้วก็รายละเอียดต่างๆจะเป็นยังไงไปดูกันครับ สำหรับวันนี้ทีมงาน Bangkok Asset พาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่โครงการรติรมย์ฟิฟท์ครับแล้วก็บ้านหลังนี้ครับเป็นบ้านเดี่ยวหลังมุมเนื้อที่ 57.5 ตารางวาครับมี 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถส่วนพื้นที่ใช้สอยเนี่ยจะอยู่ที่ 153 ตารางเมตรซึ่ง sizing ของบ้านเนี่ยจะใหญ่กว่าบ้านเดี่ยวในขนาดมาตรฐานทั่วไปมาสักนิดนึงแต่ว่าด้วยดีไซน์ของเขาแล้วแล้วก็พื้นที่รอบบ้านเนี่ยบอกเลยว่าไม่ธรรมดาอีกอย่างด้านในเนี่ยมีฟังก์ชันพิเศษมากๆที่คุณผู้ชมจะได้รับชมกันในคลิปนี้ด้วยก่อนอื่นต้องเกริ่นก่อนครับสำหรับโครงการรติรมย์ฟิฟท์เนี่ยเป็นโครงการในแบรนด์ของ Dreamland Property ฮะซึ่งโครงการนี้ฮะทำบรรยากาศในโครงการออกมาได้มีความ Private มากๆนอกจากตัวโครงการจะมีความ Private แล้วอีกอย่างหนึ่งตำแหน่งที่ตั้งของบ้านหลังนี้เนี่ยมันเป็นหลังมุมด้วยฉะนั้นความ Private ของบ้านหลังนี้ที่คุณผู้ชมรับชมอยู่นี้จะมีความ Private กว่าบ้านหลังอื่นๆในโครงการ เดี๋ยวเราค่อยๆไปดูจากที่จอดรถก่อนละกันคุณผู้ชม ส่วนของที่จอดรถที่นี่ครับสามารถจอดรถได้2คันฮะโดยตัวพื้นของเราเนี่ยจะเลือกใช้เป็นพื้นทรายล้างถ้าคุณผู้ชมคุ้นๆเกี่ยวกับขอบสระว่ายน้ำฮะที่เป็นพื้นลื่นยากๆเนี่ยหลังนี้เนี่ยใช้พื้นชนิดเดียวกันซึ่งมันจะช่วย safety อุบัติเหตุได้เยอะเลยครับแล้วก็การใช้งานในส่วนนี้เนี่ยเราก็ได้ติดตั้งปลั๊กไฟมาให้แล้วอยู่บริเวณผนังของตัวบ้านนะฮะแล้วก็ด้านข้างของที่จอดรถครับจะเป็นพื้นที่เรามีการปรับหน้าดินไว้ให้แล้วก็คุณสามารถเลือกจัดเป็นพื้นที่สีเขียวได้สามารถหาหญ้ามาปูลงหรือว่าถ้าใครไม่ได้ชอบ feel ต้นไม้มากขนาดนั้นก็เป็น ไม้กระถางเฉยๆก็ได้หรือว่าปลูกต้นไม้เป็นแค่แนวรั้วเฉยๆก็พอครับพื้นหญ้าอาจจะไม่ต้องปูแล้วก็ใช้เป็นพื้นที่ใช้งานไปอีกอย่างหนึ่งคือ ลักษณะการออกแบบดีไซน์ของบริเวณซุ้มประตูชั้นแรกถ้าคุณผู้ชมเห็นเนี่ยจะสังเกตได้ว่าเพดานเนี่ยมีความสูงมากสูงกว่าบ้านทั่วๆไปที่เราเคยเจอแบบหลายๆหลังเยอะมากเลยตัวบ้านเนี่ยมันเลยดูโอ่โถงกว่าปกติถ้าความรู้สึกแรกคุณผู้ชมเหมือนผมนะ เวลามองบ้านครั้งแรกเนี่ยหลังเนี้ยมันจะมีความโอ่โถงเป็นเอกลักษณ์ตั้งแต่หน้าบ้านเลยและอีกอย่างภายในบ้านเนี่ยก็ไม่ต่างกันมันมีความโอ่โถงซึ่ง จุดนี้เนี่ยมันบรรยากาศการอยู่อาศัยมันเลยจะดูพิเศษกว่าบ้านเดี่ยวทั่วๆไปด้วยครับเดี๋ยวเราจะผ่านบริเวณชานพักไปก่อนมุมสวนของบ้านหลังนี้ครับดีที่ว่ามันเป็นสวนในฝั่งของการที่เป็นหลังมุมพอดีถ้าเราสังเกตระยะห่างเนาะ ระหว่างตัวบ้านกับผนังบ้านนะคุณผู้ชม มันจะมีระยะห่างพอสมควร ตรงนี้เนี่ยมันจะอิสระตรงที่ว่าในกรณีที่คุณไม่ได้ชอบต้นไม้เยอะขนาดนั้น แต่ว่าอยากจะได้พื้นที่ใช้งานเยอะๆ ปลูกต้นไม้แค่บริเวณขอบๆกำแพงก็พอ แล้วก็ส่วนที่เป็นพื้นทรายที่ปรับหน้าดินเนี่ยคุณก็ให้เป็นพื้นที่ในการใช้งานได้ อาจจะทำเป็นพื้นคอนกรีตเพิ่มเติมหรือว่าถ้าคุณอยากได้เป็นโซนนั่งเล่นเนี่ยก็หาเป็นชุดเซ็ต โต๊ะเก้าอี้อะไรมานั่งเล่นได้ เพราะว่าช่วงนี้ที่เรายืนอยู่เนี่ยณตอนนี้นะครับเป็นเวลาบ่ายสามครึ่งเห็นไหมแดดร่มตรงนี้เท่ากับว่ามันจะไม่โดนแดดไม่ร้อนก็สามารถมานั่งเล่นรับลมในโซนที่เป็นหลังมุมได้ แต่ถ้าพื้นที่ใช้งานจริงๆอ่ะคุณผู้ชมลองดูด้านในครับคือจะเป็นโซนพื้นคอนกรีตตรงนี้เนี่ยคือเรามีการทำเผื่อไว้ให้แล้ว ถ้าหน้าบ้านคุณอยากได้เป็นโซนพักผ่อน พื้นที่ใช้งานคุณจะเอาไว้เป็นด้านในอย่างเดียวแบบเต็มๆเลยก็ได้เช่นกัน ด้านในเนี่ยเราก็มีการเดินท่อขึ้นมาไว้ให้แล้วนะฮะตรงนี้จะเป็นพื้นที่ของงานระบบซะมากกว่า จัดสรรการใช้งานได้ แล้วก็โซนระบบก็จะอยู่ตรงนี้ด้วย เท่ากับว่ามันจะกั้น มันจะแบ่งโซนทุกอย่างรายละเอียดต่างๆเนี่ยมันจะมีเป็น space ของมันทั้งพื้นที่ใช้งานแล้วก็พื้นที่พักผ่อนนี่คือแบบแยกกันให้ชัดเจนมากคุณผู้ชม กลับมาดูบริเวณทางพื้นที่ชานพักหน้าบ้านแล้วกันฮะ อย่างหลังอื่นๆที่ถ้าเคยเห็นนะครับ มันจะเป็นทำเป็นบันไดเป็นขั้นๆขึ้นไปเนาะอันนี้เราเป็น step เดียวเลย เผื่อไว้ให้นั่งเล่นได้ โดยที่ไม่ต้องเปลืองพื้นที่กับการที่เราจะต้องแบ่งเป็นขั้นบันไดอะตรงนั้นมันจะกินพื้นที่เยอะกว่า การที่มันเป็น step เดียวแล้วก็ยกขึ้นมาแบบเนี้ย คุณก็ตั้งโต๊ะ หรือว่าแบบเป็นปูพื้น หาพรมมาปูไว้นั่งเล่นตอนเย็นรับลมอะไรก็ได้เช่นกันครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือทางเข้าบ้านหลังนี้ จะเป็นประตูกระจกอลูมิเนียมบานโอ้โหสูงมากคุณผู้ชม ถ้าสังเกต เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันต่อครับ เรามาดูในตัวบ้านกันครับ เราจะเห็นว่า floor to ceiling ของบ้านหลังนี้มีความสูงมากทั้งภายนอกทั้งภายในเลยฮะ และส่วนแรกมีการทำฝ้าหลุมให้แล้วด้วย เท่ากับว่าพื้นที่ living ที่คุณเข้ามาเจอส่วนแรกเนี่ย มันจะได้เพดานที่สูงแล้วก็โอ่โถงกว่าแบบกว่าบ้านปกติมากอะ่ะ ซึ่งเอาจริงๆ บ้านไซส์เนี่ยครับขนาด 57.5 วาหลังนี้เนี่ย เราจะไม่ค่อยเจอเพดานที่แบบสูงขนาดนี้ด้วยนะ ถือว่าหลังนี้ทำมาได้แบบมี character ของมันในตัว คือความโอ่โถงครับ แล้วกลับมาพื้นที่ด้านล่างกันบ้างฮะ รอบๆบ้าน เราจะเห็นว่ามีโซนกระจก เราทำกระจกไว้ให้บานใหญ่ทุกจุดเลย ข้อดีของมันก็คือกระจกทุกจุดที่คุณเห็นอยู่เนี่ยมันสามารถรับลมจากการที่เป็นหลังมุมได้ ยิ่งเราจัดฟังก์ชันตรงโถงเป็นอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะเป็น living เอยหรือว่าจะเป็นมุมทานข้าวเอยมันก็ยังได้รับลมธรรมชาติอยู่อะเท่ากับว่าบรรยากาศ air flow หลังเนี่ยคือจะดีมากๆ กระจกบานใหญ่แล้วก็ได้หลังมุมด้วย แล้วกระจกบ้านหลังนี้ครับเราจะใช้เป็นเฟรมอลูมิเนียมทุกบาน ถือว่าทันสมัยมากๆ อีกอย่างตัวกระจกเองเนี่ยก็จะเป็นกระจกเขียวตัดแสงครับ คือจริงอยู่ว่ามันอาจจะให้แสงที่ไม่ได้ขาวธรรมชาติขนาดนั้นครับ แต่ว่าข้อดีของมันก็คือ มันจะตัดแสง UV ออกไป ตัดแสง UV อะไรแสง UV มันจะทำร้ายสิ่งที่มันสัมผัสได้ถ้าสมมติโดนและสะสมเป็นเวลานานครับอาจจะเป็นผิวของเราก็ดีหรือแม้แต่เฟอร์นิเจอร์ภายในบ้านก็ดีกระจกบานเนี่ยที่เราเลือกใช้ถือว่าลดปัญหาพวกนั้นไปได้เยอะมากๆเฟอร์นิเจอร์ในบ้านคุณก็จะใช้งานได้นานขึ้นถือว่าเป็นการยืดอายุไปในตัวครับอีกอย่างพอเราอยู่ในโซนที่เป็นมุมทานข้าวแล้วฮะมันจะยังเชื่อมต่อกับพื้นที่ที่เป็นพื้นคอนกรีตพื้นที่ใช้งานได้เท่ากับว่าตรงมุมคอนกรีตตรงนั้นน่ะถ้าคุณไว้ใช้งานอาจจะเป็นมุมนั่งทานอะไรกันตอน ค่ำๆหัวค่ำอะไรประมาณนี้ฮะก็สามารถเดินเชื่อมต่อกับมุมทานข้าวภายในได้เปรียบเทียบให้ฟังอย่างนี้ก็คือมันจะมีทั้งมุม outdoor แล้วก็มุม indoor ไว้รับประทานอาหารอยู่ที่ว่าคุณอยากจะรับแขกหรือว่าทานแบบ private ในครอบครัวก็มี2โซนให้คุณเลือกถือว่าดีครับ เดี๋ยวเราไปดูโซนฝั่งขวามือของตัวบ้านบ้างดีกว่าโซนแรกที่เราผ่านคือจะเป็นห้องน้ำนะฮะห้องน้ำที่นี่โอ้โหไม่น่าเชื่อว่าได้เพดานสูงเหมือนกันสุขภัณฑ์ชั้นนี้ที่ผมชอบมากๆคือการที่ห้องน้ำชั้นหนึ่งนะครับติดตั้ง shower มาให้มันจะเป็นการ ลดระยะเวลาในการใช้งานได้ เพราะบ้านเอาจริงๆนะไม่ใช่ทุกหลังนะครับที่มี shower ตั้งแต่ห้องน้ำชั้นแรกการที่มันไม่มีถ้าขาดไปเวลาคุณจะอาบน้ำสมาชิกในบ้านอีกหลายท่านถ้าจะอาบน้ำบางทีอาจจะต้องรอต่อคิวแต่ว่าบ้านหลังนี้มีทั้งหมด3ห้องน้ำแล้วก็ห้องน้ำทุกห้องมี shower มาให้หมดแล้วเท่ากับว่า มันรองรับการใช้งานในส่วนนี้ด้วยเท่ากับในกรณีที่สมาชิกภายในบ้านของคุณมีหลายท่านอีกอย่างหนึ่งคือถ้าคุณสังเกตนะครับภายในห้องน้ำ เราจะเห็นว่าจากโซนผนังตรงบริเวณกระจกนะครับจุดที่วางของนะฮะไอเดียในการ ดีไซน์แบบนี้ครับผนังมันเลยดูมี layer ออกมาการตั้งของเครื่องใช้ในห้องน้ำอาจจะเป็นแชมพูเอยอะไรเอย ไม่จำเป็นต้องเป็นอ่างล้างมือที่เป็นเคาน์เตอร์ก็ได้การที่ทำเป็นผนังและยื่นออกมาแบบนี้ ลด พื้นที่ในการใช้งานได้เท่ากับว่าพื้นที่ห้องน้ำเนี่ยมันก็จะมีมากขึ้นพื้นที่วางของก็จะเป็นเหมือนบิวขึ้นมาอย่างนี้แหละเราอาจจะไม่ต้องติดตั้งที่เป็นผนังอะไรเลยเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้ก็เพียงพออยู่แล้วสำหรับการเป็นห้องน้ำชั้นแรกเนาะ ห้องถัดไปจะเป็นห้องครัวครับคุณผู้ชม เราจะเห็นว่าห้องครัวที่เนี่ยได้ความสว่างแบบเต็มที่มากๆ feeling ในการทำอาหารน่ะผมเคยได้ยินมาอยู่ว่า แสงสว่างเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเวลาทำอาหารเนื่องจากว่าอาจจะต้องทำให้หน้าตาดูรับประทานสีสันอะไรเอ่ยการจัดแต่งอะไรเอ่ยฉะนั้นการมองทัศนวิสัยมันจะต้องเคลียร์นิดนึงการที่เราสามารถเปิดประตูแล้วก็มีทั้งกระจกไว้คอยแบบรับแสงอะไรได้แบบนี้มันก็จะเพิ่มคุณภาพมากขึ้นในการประกอบอาหารเนาะอีกอย่างอรรถรสในการทำมันก็จะดูไม่อึดอัดด้วย สำหรับลานซักล้างสามารถเดินเชื่อมต่อได้ทั้ง3ทางเลยคุณผู้ชมคือจะออกจากห้องครัวที่เชื่อมจากในบ้านก็ได้หรือว่าจะเดินทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็ได้เหมือนกันบ้านหลังนี้สามารถเดินได้รอบบ้านเลยมาสำหรับลานซักล้างที่นี่ครับก็ติดตั้งก๊อกน้ำมีปลั๊กไฟให้หลายจุดเหมือนกันครับโดยพื้นเนี่ยจะเป็นพื้นคอนกรีตอยู่แล้วเอาไว้รองรับการใช้งานหนักๆได้ไม่จำเป็นต้องเป็นแบบปูหญ้าอะไรเนาะตรงนี้ก็ไว้ใช้งานอย่างเดียวส่วนถ้าใครยังอยากได้ลานซักล้างที่มันมี feeling แบบธรรมชาติธรรมชาติหน่อยมุมสุดขอบกำแพงที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่เนี่ยครับคือจะเป็นพื้นที่ที่ ถมทรายแล้วก็ปรับหน้าดินไว้แล้ว คุณสามารถเอามาปลูกต้นไม้ได้ และที่ผมชอบมากๆคือหลังนี้มีการทำหลังคาไว้ให้แล้วครับ ซึ่งแน่นอนเรารู้อยู่แล้วการที่จะใช้งานลานซักล้างเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่อาจจะต้องเหนื่อยเนาะหลังคาตัวนี้มันก็จะช่วยแบบได้นิดนึงบังแดดกันฝนอะไรได้ ต่อให้เป็นตอนคืนก็ติดตั้งไฟไว้ให้แล้วเหมือนกันโอ้โหเท่าที่เห็นคือมีถึง3จุดเลยนะคุณผู้ชม ส่วนฟังก์ชันอื่นๆจุดนี้ยังสามารถตั้งเครื่องซักผ้าได้นะคุณผู้ชมเพราะว่ามันอยู่ใต้หลังคาก็จะ save พื้นที่ในบ้านได้อาจจะไม่ต้องตั้งให้มันมีเสียงแบบปั่นผ้ารบกวนการใช้งานในบ้านเลยเลือกมาตั้งที่หลังบ้านได้เช่นกันแม้แต่เครื่องอบผ้าเองถ้าบ้านไหนมีก็มาตั้งโซนนี้ได้เช่นกันครับ เราอยู่กันที่หน้าตัวบันไดแล้วคุณผู้ชมแต่ก่อนที่เราจะขึ้นไปดูชั้น2ครับบริเวณข้างๆกับบันไดเนี่ยจะมีห้องเก็บของซึ่งความสูงของมันเนี่ยถ้าส่วนสูงอยู่สักประมาณคนที่สูง175ประมาณ175เดินขึ้นเข้าได้เลยนะครับแบบไม่ต้องก้มหัวเลยภายในเนี่ยสามารถเก็บของได้เยอะมาก บันไดของบ้านหลังนี้ฮะ ข้างล่างเนี่ยคือจะเป็นตัวคอนกรีตแล้วก็ top ด้วยไม้ top ด้วยไม้ในที่นี้เนี่ยไม้ทั้งตัวราวจับแล้วก็กันตกเลยนะฮะส่วนตัวพื้นขั้นบันไดเนี่ยครับสามารถเดินได้เต็มเท้า แล้วก็ที่ผมชอบคือบริเวณลูกนอนเนี่ยฮะจะยื่นเกินลูกตั้งมานิดนึงตรงนี้ก็ save เวลาเดินได้ให้มันแบบเต็มเท้ามากขึ้นหรือที่สายมูเขาอาจจะเรียกกันว่าบันไดเศรษฐีอะไรประมาณนั้นนะฮะก็ได้เรื่องตรงนี้ไปด้วยอีกอย่างหนึ่งคือ เมื่อเราขึ้นมาถึงตรงบริเวณชานพักแล้วครับ จะยังมีช่องรับแสงที่ต้องบอกว่าสูงมากๆสูงในที่นี้คือคุณสามารถติด chandelier เพิ่มเติมได้แล้วก็ตรงช่องรับแสงเนี่ยคุณก็ เอาจริงๆนะผมแนะนำว่าติดม่านดีกว่า ติดม่านจะสวย สวยเลยแล้วก็อาจจะเพิ่มแบบทำพู่เล็กๆอะไรประมาณนี้ตรงนี้ก็ดูมีดีไซน์มากขึ้น ก็ได้บรรยากาศที่โอ่โถงเหมือนกันนะฮะเวลาขึ้นบันไดแล้วพอเราขึ้นมาอยู่บริเวณชั้น2ครับพื้นชั้นนี้จะเปลี่ยน texture มาหน่อยครับจากชั้นแรกที่เป็นแกรนิโต้เนาะเหตุผลที่ชั้น2เปลี่ยนมาใช้ลามิเนตครับเนื่องจากว่าชั้น2เนี่ยคือจะมีแต่ห้องนอน พื้นลามิเนตเนี่ยมันก็จะเอาไว้รองรับ ไลฟ์สไตล์การพักผ่อนซะมากกว่าเพราะว่า texture มันคือไม้เดินก็จะแบบสบายเท้าหน่อยสัมผัสมันคือจะเป็นไม้ธรรมชาติธรรมชาติอันนี้ก็ถือว่าสร้างบรรยากาศในการพักผ่อนที่ดีได้ณตอนนี้เรามาอยู่ใน Master Bedroom แล้วคุณผู้ชม คุณเห็นหน้าต่างหลังฝั่งซ้ายมือของคุณไหมฮะ บานใหญ่มากนะคือถ้าผมไปยืนตัวผมเนี่ยคือโอ้โหเรียกว่าตัวเล็กไปเลยอะถ้าเทียบกับช่องหน้าต่างนะครับ ตรงนี้เนี่ยสามารถเปิดไว้รับลมระบายอากาศได้จริงอยู่ฮะเวลาคุณอยู่บ้านเนี่ยคุณจะต้องติดผ้าม่านอะไรอยู่แล้วแต่ว่า พอติดมันก็สามารถเลือกเปิดได้เปิดเท่าไหร่อยากรับแสงรับลมเท่าไหร่ตรงนี้เนี่ยหน้าต่างมันรองรับเขาเรียกว่า ขีดจำกัดสูงสุดของมันในการรับลมรับแสงคือจะเยอะกว่าหน้าต่างไซส์ปกติตรงนี้ถือว่า ทำให้ห้องนอนมีบรรยากาศที่ดีมากๆ และผมบอกตั้งแต่ตอนนี้เลยนะ ทุกห้องนอนของบ้านหลังนี้เนี่ยได้หน้าต่างไซส์ประมาณนี้เหมือนกันทุกห้องคุณผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นห้องนอนที่ 2 หรือห้องนอนที่ 3 แล้วก็ด้านข้างฝั่งที่เป็นหลังมุมเนี่ยยังมีหน้าต่างไว้ให้เปิดได้ด้วย ด้านหน้าบ้านเนี่ยคือจะเป็นบานสไลด์ แต่พอด้านข้างจะเป็นบานกระทุ้งครับ ก็ยังสามารถรับลมได้อยู่ดี มาถึงโซนนี้กันบ้างครับ คุณสามารถตั้งเตียงที่โซนนี้ได้เลยนะฮะ หรือว่าอาจจะตั้งแบบเอาโคมไฟมาตั้งเสียบปลั๊กอะไรพวกนี้ก็ยังได้เช่นกัน หรืออีกในหนึ่งครับ ถ้าสมมุติว่าคุณตั้งเตียงอยู่ฝั่งขวามือ ฝั่งซ้ายมือคุณยังอาจจะเอาทีวีมาตั้งได้ อาจจะถ้าเป็นทีวีสมัยใหม่ก็จะเป็นพวกสมาร์ททีวีก็เสียบปลั๊กเราเตอร์เพิ่มเติมได้ครับโหบ้านห้องนอนห้องนี้เนี่ยคือ มันตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ได้หลากหลายมากอะและ sizing มันก็ไม่ได้เล็กๆเลยนะ อีกอย่างหนึ่งคือฝ้า floor to ceiling มันสูงเหมือนชั้นล่างเลยครับ บรรยากาศการอยู่อาศัยห้องนอนเนี่ย มันจะเป็น feel แบบโอ่โถงเหมือนกันทุกห้องอะไม่เว้นแม้กระทั่งห้องนอนเล็กด้วยนะ อีกอย่างหนึ่งคือมีห้องน้ำในตัวด้วยครับ ห้องน้ำในตัวของบ้านหลังนี้เนี่ยคือจะเป็นดีไซน์นี้หมดเลยนะ ไม่เว้นแม้กระทั่งห้องน้ำชั้นล่างครับ ชั้นแรกที่เราพาคุณผู้ชมไปชมอ่ะ ถ้าสังเกตคือจะเป็นสไตล์เดียวกันหมด ขนาดก็ไม่ได้ต่างกันมาก เพราะว่ามันใหญ่เหมือนกันทุกห้อง การตกแต่งการรีโนเวทห้องน้ำของ Bangkok Asset เนี่ยคือใส่ใจเหมือนกันทุกห้อง ถ้านับตามฟังก์ชันห้องนี้จะเป็นห้องนอนที่ 3 ครับ จะอยู่ทิศหลังบ้าน เห็นไหมหน้าต่างอย่างที่ผมบอกเลยคุณผู้ชม หน้าต่างบานใหญ่มาก แล้วห้องนี้คือจะได้แสงในช่วงตอนบ่ายครับ เท่ากับว่าช่วงตอนเช้าอ่ะห้องนี้จะแดดร่ม feeling มันก็จะไม่เหมือนกันสำหรับห้องนอนแต่ละห้อง พอ master bedroom เมื่อกี้ จะร่มแล้วช่วงตอนบ่าย แล้วก็ได้ลมจากทางที่เป็นหลังมุมด้วยบรรยากาศมันก็จะสบายในช่วงบ่าย แต่ห้องนี้คือจะ feeling ดีในช่วงเช้า เวลาคุณตื่นมา มันก็จะได้ไม่ร้อนจนเกินไป กระเถิบมาอีกนิดนึงก็จะมีห้องน้ำด้วยเช่นกันฮะ ซึ่งห้องน้ำห้องนี้ก็จะตกแต่งเหมือนกับห้องน้ำทุกห้องของบ้านหลังนี้ เราจะใส่ใจแบบนี้เหมือนกันทุกห้อง แต่พอมันมาอยู่ชั้น2อ่ะ รองรับการใช้งานที่อาจจะมีความเป็นส่วนตัวมากขึ้น เพราะว่าชั้นนี้มันมีแต่ห้องนอนก็อาจจะเป็น feel พักผ่อนละ ตรงนี้ก็จะ private มากกว่า ดูใช้งานแบบมีส่วนร่วมกันได้ โดยที่เป็นคนในครอบครัวคนในบ้าน เดี๋ยวเรามาดูห้องนอนห้องสุดท้ายกันบ้างดีกว่าครับ ห้องนี้จะอยู่ทิศหน้าบ้าน ลักษณะ การรับแสงนะฮะคือจะใกล้เคียงกับ Master Bedroom ที่สุดละห้องนี้ ห้องนี้จะเป็นห้องนอนที่2ครับ หน้าต่างใหญ่เหมือนกัน การรับแสงคือแดดในช่วงบ่ายก็คือจะไม่โดน เวลาคุณกลับบ้านกลับจากที่ทำงานมา ห้องนี้ก็จะไม่ได้ร้อนมาก และทั้งหมดนี้ก็จะเป็นชั้น2ของบ้านหลังนี้ เดี๋ยวเราไปสรุปกันด้านล่างครับ จุดเด่นและ character ของบ้านหลังนี้ที่ผมชอบเนี่ยแล้วก็ทำให้บ้านหลังนี้แตกต่างจากบ้านทั่วๆไปมีหลายข้อเลยครับ อย่างแรกคือการเป็นบ้านหลังมุมก่อนเลย ซึ่งมันจะได้อากาศถ่ายเทที่ดีมากๆ ตัวบ้านมันก็จะไม่ร้อนด้วยเนื่องจากลมคือจะเข้าตลอด จุดเด่นอย่างที่ 2 ก็คือความโอ่โถงของตัวบ้านครับ นั่นก็คือ floor to ceiling ความสูงของตัวบ้านเนี่ยมันไม่ได้มีแค่หน้าบ้านนะคุณผู้ชม มันได้ทั้งโซน living ได้ทั้งห้องน้ำแล้วก็ได้ทั้งห้องนอนชั้นบนด้วย ตรงนี้คือมันให้บรรยากาศการอยู่อาศัยได้ไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างจากบ้านทั่วๆไปมากๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือห้องนอนทุกห้องเนี่ยคือได้กระจกบานใหญ่ เท่ากับว่ามันสามารถรับลม แล้วก็มี airflow ภายในห้องของตัวมันเองได้ โดยที่อาจจะไม่ต้องพึ่งเครื่องปรับอากาศมากเลยครับ ถ้าอยากได้ลมธรรมชาติเนี่ยทุกโซนของบ้านหลังนี้สามารถรองรับ feeling แบบนั้นได้ แล้วก็ทั้งหมดนี้แหละฮะคือจุดเด่นของบ้านหลังนี้ ถ้าคุณผู้ชมชอบก็สามารถมาคอมเมนต์บอกพวกเราได้ ส่วนการเดินทางจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมครับ สำหรับบ้านหลังนี้ครับโครงการรติรมย์ฟิฟท์ราชพฤกษ์ปิ่นเกล้าฮะคือจะเป็นบ้านเดี่ยวหลังมุมมี 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำที่จอดรถ 2 คันครับบนเนื้อที่ 57.5 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 152.7 ตารางเมตร เป็นบ้านรีโนเวทใหม่ด้วยครับขายอยู่ในราคา 6,390,000 บาทเท่านั้นครับคุณผู้ชมสำหรับทำเลที่เดินทางได้สะดวกสบายมากๆใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกเยอะแยะมากมาย บ้านหลังนี้ มาเสิร์ฟให้คุณผู้ชมถึงหน้าจอแล้วหากสนใจก็สามารถนัดชมกับทาง Bangkok Asset ได้นะฮะหรือว่าถ้าคุณผู้ชมอยากติดตามข่าวสารบ้านหลังใหม่ๆของ Bangkok Asset เนี่ยเรามีหลายช่องทางมากๆไม่ว่าจะเป็นทั้ง YouTube Facebook Line แอดเว็บไซต์ IG หรือแม้แต่ TikTok เราก็มีเช่นกันครับซึ่งเนื้อหาที่คุณจะได้รับเนี่ยจะเป็นบ้านหลังใหม่ๆของเราคุณจะได้รับชมก่อนใครเลยรวมไปถึงความเข้มข้นของการรีโนเวทบ้านจาก Bangkok Asset หรือแม้แต่รีวิวลูกค้าเองก็รับชมได้ที่ทุกช่องทางของ Bangkok Asset ครับ สำหรับวันนี้ Bangkok Review ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนครับถ้าอยากรับชม Bangkok Review รอติดตามได้เลยฮะที่ YouTube Bangkok Asset แล้วก็เพจ Facebook Bangkok Asset ครับทุกวันอาทิตย์เวลา 1 ทุ่มครึ่ง รอติดตามรับชมกันสัปดาห์หน้าจะเป็นบ้านหลังไหนติดตามชมกันให้ดีครับวันนี้พวกเราทีมงานขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันครับผมสวัสดีครับ
รับชมผลงานของเราแล้วอย่าลืมกด Subscribe Channel Bangkok Asset และติดตามช่องทางต่างๆของเราด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารบ้านหลังใหม่ๆ และโปรโมชั่นดีๆจากเราค่ะ